เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงของยี่ห้อ BKK นะครับที่ทางร้านเรานำมารีวิวนำเสนอคุณลูกค้า เครื่องตัวนี้จะเป็นรุ่น 350 บาร์และมีฟังก์ชันการใช้งานได้ถึง 3 ระบบในตัวเลยนะครับ ก็คือ 1. ต่อตรงจากก๊อกก็ได้ สายยางเสียบเข้าตัวเครื่องเลยนะครับ ระบบที่ 2 สามารถดูดน้ำจากถังก็ได้นะครับ ตรงนี้จะได้ความสะดวกสบาย ระบบที่ 3 สามารถปั่นโฟมล้างรถได้ในตัวเลยนะครับ เรียกได้ว่าตัวเดียวครบครันเลยนะครับ ในราคาเปิดตัวอยู่ที่ 1,890 บาท จัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ของแถมในชุดเลยนะครับ เรียกได้ว่ามีให้ครบเลยนะครับ เริ่มจากสายอัดฉีดก่อนนะครับ เป็นสายไฮดรอลิกนะครับผมยาวประมาณ 10 เมตรนะครับ กระป๋องพ่นโฟมนะครับ ไว้สวมเข้าไปปืน สายยางนะครับที่ใช้สำหรับต่อดูดน้ำจากถังก็มีให้พร้อม กรองสิ่งสกปรก ไว้สวมปลายสายยางดูดน้ำจากถังนะครับ ข้อต่อเข้าตัวเครื่อง 2 ตัวนะครับผมกับตัวนี้พร้อมใช้งานเลย แล้วก็จะมีปืนอัดฉีดแถมให้นะครับ ปืนตัวนี้จะเป็นปืนตัวอัปเกรดมาใหม่นะครับ คุณลูกค้าสามารถใช้เป็นปืนสั้นก็ได้ หรือว่าต่อตรงนี้นะครับผมใช้เป็นปืนยาวก็ได้นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นแคตตาล็อกนะครับ แล้วในชุดก็จะมีข้อควรระวังของวิธีการใช้งานนะครับ ก่อนใช้งานก็รบกวนให้อ่านดูก่อนนะครับ นี่นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามารีวิวทดสอบเครื่องฉีดน้ำของ BKK นะครับผม อย่างตอนนี้ผมต่อเป็นปืนยาวนะครับ ก็จะได้ความสะดวกสบายนะครับผม จะใช้เป็นปืนสั้นหรือปืนยาวก็ได้นะครับ เครื่องจะเป็นตัวตัดออโต้นะครับ ถ้าเราไม่กดไกปืน เครื่องก็จะหยุดทำงาน ปลายปืนนะครับ สามารถหมุนเป็นน้ำกระจายได้นะครับ นะครับผม ส่วนกระป๋องโฟมที่แถมให้นะครับ ถ้าคุณลูกค้าต้องการจะทำโฟม ก็แค่สวมเข้าไปนะครับ ตรงปลายปืนนะฮะ แล้วก็ฉีดไล่โฟมออกมาได้เลยฮะ นะครับผม ถ้าเราเอากระป๋องออกนะครับผม ก็จะกลายเป็นน้ำเปล่านะครับผม นะครับผม ได้ความสะดวกสบายเลยนะครับ ตอนนี้ผมต่อดูดน้ำจากถังอยู่นะครับ สามารถเอาไปล้างพื้นล้างรถล้างมอเตอร์ไซค์อะไรได้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องลากสายยางยาวๆ และระบบที่ 3 ของตัวเครื่องนะครับ ถ้าเราจะทำโฟม สมมุติคุณลูกค้าคิดว่ากระป๋องเนี้ยฉีดแป๊บเดียวเดี๋ยวโฟมก็หมดต้องมานั่งเติมเสียเวลานะครับ เราก็ใช้ระบบที่ 3 ของเขาดูดน้ำจากถังที่ว่าทำโฟมได้นะครับ ก็แค่จุ่มลงไปในถังที่เราผสมน้ำยาล้างรถไว้นะฮะ แล้วเราก็ฉีดไล่น้ำเปล่าออกก่อนนะครับ นะครับผมแค่นี้โฟมก็มาแล้วนะครับ นะครับผมเครื่องตัวนี้สามารถใช้งานได้ถึง3ระบบเลยนะครับสะดวกครบวงจรเลยเดี๋ยวเรามาดูแรงดันของเครื่องนะครับต่อปืนยาว400 บาร์เลยนะครับ โอเคครับก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เครื่องอัดฉีดนะครับตัวนี้มาใหม่เลยของ STR รุ่นนี้จะมีความพิเศษนะครับสามารถปรับแรงดันก็ได้นะครับผมคุณลูกค้าเวลาล้างรถต้องการจะฉีดหม้อน้ำหรืออินเตอร์นะครับก็ปรับน้ำเบาเพื่อกันรังผึ้งล้มได้นะครับและที่สำคัญตัวนี้สามารถเอาไปล้างแอร์ได้นะครับล้างรังผึ้งแอร์และคอยล์ร้อนได้เพราะสามารถปรับแรงดันให้เบาได้นะครับเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงของ STR นะครับที่ทางร้านเรานำมารีวิวตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานได้ถึง3ระบบและที่พิเศษที่เพิ่มเติมมานะครับเครื่องตัวนี้สามารถปรับแรงดันได้นะครับคุณลูกค้าสามารถหมุนปรับเป็นน้ำแรงหรือน้ำเบาก็ได้นะครับผม อุปกรณ์การใช้งานก็มีให้พร้อมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนนะครับปืนสั้นและมีแกนต่อเพิ่มให้อีก2อันนะครับคุณลูกค้าสามารถจะเป็นต่อเป็นปืนกลางก็ได้นะครับเหลือ2ท่อนประกบกัน ก็จะเป็นปืนยาวนะครับเหมือนตามต้นที่รีวิวฉีดพื้นให้ดูนะครับเวลาเป็นปืนยาวก็ฉีดสบายไม่ต้องก้มให้ปวดหลังนะครับ ส่วนสายอัดฉีดก็จะเป็นไฮดรอลิกตัวหนาเลยนะครับหนาสุดในท้องตลาดยาว10 เมตรตัวนี้คงทนนะครับงอนะฮะ ปลายจะไม่พับบี้เลยนะครับผมกับของแถมที่แถมให้ทั้งสายทั้งปืนนะฮะ แล้วก็จะมีสายดูดน้ำจากถังแถมให้ กระป๋องพ่นโฟมสวมปลายปืนนะครับกรองสิ่งสกปรกข้อต่อ2อันนะครับและก็ตรงนี้เป็นข้อควรระวังวิธีการใช้งานนะครับอ่านก่อนใช้งานนะครับกับชุดสุดคุ้มเลยนะครับเครื่องฉีดน้ำตัวนี้ ส่วนราคาสินค้าช่วงเปิดตัวก็ไม่แพงนะครับราคาอยู่ที่ 2,390 บาทจัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ แจ้งเตือนคุณลูกค้าเพิ่มเติมอีก2ข้อนะครับฟังดีๆนะครับ สินค้าของเราถ้าคุณลูกค้าสนใจสั่งซื้อไม่ต้องโอนเงินมาก่อนนะครับของถึงหน้าบ้านค่อยชำระเงินนะครับผมเดี๋ยวนี้ชอบมีมิจฉาชีพแอบอ้างให้โอนเงินนะครับและมิจฉาชีพรูปแบบที่2นะครับที่เพิ่มมาใหม่ก็คือจะติดต่อคุณลูกค้าแอบอ้างว่าสินค้า STR หมดเอาเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งได้ไหมอย่าได้หลงเชื่อนะครับพวกนั้นคือพวกหลอกลวงนะครับสินค้าต้องเป็นยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวลองดูรีวิวการใช้งานล้างรถดูกันเลยนะครับ เครื่องฉีดน้ำตัวนี้นะครับใช้งานได้ถึง3ระบบก็คือต่อตรงจากก๊อกก็ได้ดูดน้ำจากถังและปั่นโฟมล้างรถได้ในตัวตอนนี้เราทดสอบต่อตรงก่อนนะครับระบบที่1 ตัวนี้เป็นตัดออโต้นะครับคุณลูกค้าถ้าไม่กดปืนเครื่องก็จะหยุดทำงานประหยัดไฟนะครับปลายปืนถ้าเราหมุนก็จะเป็นน้ำกระจายนะครับ อันนี้เราทดสอบระบบที่2นะครับก็คือดูดน้ำจากถังตรงนี้จะได้ความสะดวกสบายนะครับไม่ต้องลากสายยางมา จะมีสายแถมให้ในชุดแล้วก็ถังรองน้ำดูดนะครับแล้วก็ใช้งานได้เลย เนี่ยนะครับผมแล้วก็กระป๋องโฟมนะครับที่แถมให้นะครับผมตัวนี้ก็ใช้งานง่ายนะครับผสมโฟมหรือน้ำยาเข้าไปแล้วก็สวมปลายปืนแล้วก็จะฉีดเป็นโฟมเลยฮะ นะครับถ้าเราเอากระป๋องออกนะครับผม ก็จะกลายเป็นน้ำเปล่า เนี่ยนะครับผมง่ายดายเลยนะครับแต่ถ้าคุณลูกค้ารู้สึกว่าเราต้องล้างรถกระบะหรือรถเก๋งกลัวน้ำยาจะหมดไฟหมดไวนะครับเราก็ใช้ระบบที่3ของตัวเครื่องเขานะครับทำโฟมวิธีการทำก็สายที่ดูดน้ำนะฮะ จุ่มลงในถังที่เราผสมน้ำยาไว้แล้วเราก็ฉีดไล่น้ำเปล่าออกก่อน นะครับผมแค่นี้โฟมก็มาแล้วนะครับสะดวกสบายถ้าเอาไปจุ่มน้ำเปล่าก็จะเป็นน้ำเปล่าเหมือนเดิมนะครับก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับกับเครื่องอัดฉีดตัวนี้ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับสวัสดีครับ